XD ว้าวอย่ามึงก็เถิบมึงก็เถิบ XD เดินมาถ้ามึงหนีก็ตะเลิดก็ตะเลิดอะนาทีนี้กูจะเกิดถ้ามึงหนีเปล่าว่ามึงที่ตัวมีระเบิด Let's get it ถ้าเกิดมาเล่นกับกูมึงคงจะ
ยังกากเลยเย้
สับพี่ สวยสวยนั่นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละไอ้เหี้ยไม่ตายไว้เหี้ยเอ้ย
เอส เอส
พี่แจ็คไม่ไหวแล้วเหี้ยพี่มาพี่สลับเลยพี่สลับเลยพี่แจ็คสลับเลยพี่สลับเลยสลับจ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 บเลยไอ้เหี้ยเอ้ย
ตรงนี้อันตราย
จะตายจะตาย
อะไรมึงไปไหนมึงจะไปไหน เมื่อกี้ร้องดิเหี้ย
คือแกว่าไอ้สัตว์
ตาย
ไอ้สัตว์
เฮ้ยเขาผู้หญิงเขาผู้หญิงใจเย็น
ไม่สนอ่ะ
เบาๆหน่อย
ก่อสู้ชื่อมาสิกู
เอาศพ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  ไอ้เอาศพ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 
จบ
เย้สงสัยต้องบวกห้าว่ะซอ
โอ้โหบวกห้า ไอ้เหี้ยไม่พี่น่าจะสับไม่โดนเว้ยพี่น่าจะสับไม่โดนมันมีมันมีมันมีมุมไม่โดนอ่ะ
อ๋อ
ใช่ใช่พี่ไปต้องพี่ต้องไปดูวิธีการสับยาเชร้อยอ่ะ แต่แต่ผมว่าสลับน่าจะตายนานแล้วนะผมว่า
รออะไรอ่ะไอ้เหี้ย
เหี้ยกระสุนหมดไปครึ่งแม็ก
เอ๊ะแต่แม่งลุกเร็วชิบหายเลย
เราไม่ได้ชนะไฟแรก
เออมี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 อยู่มีอยู่สองศพอ่ะมีใครแบ่งไปศพหนึ่งปะ
ไม่ผมว่าข้างหลังเหรอ
ไอ้แสนแสนอยู่ไหนแสนอยู่ไหน
อยู่ไอ้แก้ววาย
มาดิมาดิมาดิเอาไปเอาไป ที่ไหนวะ อยู่หน้าคุกอยู่หน้าคุกอยู่หน้าคุกไอ้แสนมาเอาหน้าคุกเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ห่อให้
มันเป็นเพราะเรา ได้อุ้มน้อยด้วยพี่ซอมมันเลยเล่นยาก
อย่าเพิ่งไม่ต้องพูด
แสนอยู่ไหน
ไปไปไปหน้าคุกกับผมดัก
ไปกันไป
พี่แจ็คไปแจ็ควาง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 ตรงนั้นเลยพี่ แสนเอาไปเลย เฮ้ยกรุ๊ปใหญ่มันใครอันอันนี้กรุ๊ปใหญ่ใครอ่ะ บนเขาเสาสี่นี่ใครอ่ะมันเหรอ เฮ้ยมัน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 อยู่กรุ๊ปใหญ่มันอยู่บนเขาเสาสี่ มันบังกูอยู่มันบังกูอยู่มันบังกูอยู่
มาบนเขาเต็มเลยแก๊งเลย
มามา
ตอนนี้ยังพอทันนะ
ขอทัน
มามารีมารีมารีมางั้นมึงมึงมาให้หมดมาให้หมด ไม่แล้วตอนนี้เคย่าเอ๋อยังเคย่าเคย่าเอ๋อยัง
ไม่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 
ไม่ไม่เอ๋องั้นมึงมาไงไม่ไม่ไม่เอ๋องั้นมึงมาเขาเสาสี่เร็ว
ออกโดดมาเลยก็ได้นะจะได้ไฟ
โอ้ยกี่คนวะน่า
เยอะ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 กรุ๊ปกรุ๊ปใหญ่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 หมดเลยกรุ๊ปใหญ่หมดเลยเออกรุ๊ปใหญ่หมดเลย
อย่าเพิ่งตายนะอย่าเพิ่งตายนะ
ไม่ตาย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 ได้ไฟแน่นอนได้ไฟแน่นอน
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
แสนมาเอาเพื่อนก่อนมากับเพื่อนก่อน
ปล่อยศพทิ้งศพทิ้งศพ
ทิ้งศพมาทิ้งศพเอาเขาใหญ่เอาศพไปซ่อน
มันหนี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 
ขับไล่ไปขับไล่ไปขับไล่ไป
แต่แต่ไม่ต้องมามันหนีมันหนีถือไว้ก่อนถือวนไว้ก่อน
ขับไล่ไปขับไล่ไปขับไล่
อยากรับพี่ยาคนนึงรับพี่ยา
มันอยู่ข้อหมูนะ
กำลังไปกำลังไปมาละมาละมาละ
ไปเลยพี่ออกลงมาลง
ผมอยู่เซาซีนะพี่เอ็มเจอยู่ไหน
อ่ะมันไปแล้วมันกระจายแล้ว
ใช่ไหมกระจายมันไม่ไฟ
พี่ไหนตอนเนี้ยพี่ไล่อยู่หรือ
แสนแสนเอา
ไล่อยู่ไล่อยู่คันหนึ่งบาเลอร์บาเลอร์ขาวบาเลอร์ขาวอยู่ตู้หมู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 แยกตู้หมูแยกตู้หมู
ฮอฮอเข้าเมืองนะฮอเข้าเมืองนะ
ไปตู้หมูดิไปตู้
อ่าร่อนทองร่อนทองไอ้ไอ้แท็กใครอ่ะ
ผมผม
โอเคไล่ไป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 มันขึ้นเขา
เอาลั่นทอง
เฮ้ยมันมัน
ปั๊มตรง
เฮ้ยมันคว่ำมันคว่ำมันคว่ำชนเลยน้อง
ตรงไหนพี่ซอ
ปั๊มตรงตู้หมูอ่ะ
ตู้หมูตู้หมูเข่าเข่ามาตู้หมูเลยเข่ามาตู้หมูเลย
อ๋อรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
ตรงไหนต่อ
ไปไหนต่อ
เนี่ยอยู่ตรงปั๊มเลย
พี่ลงท่อนะ
ด้านหน้าไปสนามวิบากเนี่ยเนี่ยแท็กแท็กแท็กเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไงป้าบาเลอร์ขาวเอาดิสวย ไปข้อหมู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 เส้นข้อหมู
หมูตู้หมูตู้หมู
ข้อหมูข้อหมูแล้ว
ไปไปกูไปกูแท็กแท็กแท็กไปแท็กไปแท็กไป
ไปเลยแท็กเลยเฮ้ย
ปั๊ม
สวยสวยเต็มลำเต็มลำมาให้ได้ดิตัวเดียวอ่ะ
กรุ๊ปใหญ่กรุ๊ปใหญ่กรุ๊ปใหญ่
มาใหญ่มามา
เออมาเลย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 
พี่บาเลอร์จะดับบาเลอร์จะดับนะ
เหี้ยอะไรปัญญาอ่อนไม่ได้หรอก
จีบแกงโง่ไอ้สัตว์
มึงโง่
ไอ้เหี้ยวงมึงแตกแน่ไอ้เหี้ย
ขยะ
สวยพี่บับไปเหี้ยบับไปพี่บับไปพี่บับไปพี่
มาแล้วคอแกมึงแตกแน่เอาดิมาแล้ว
แรงดิเลยมึงเรียกเพื่อนดิมึงเรียกเพื่อนดิมึงเรียกเพื่อนดิไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยแกงแตกวงมึงแตกแน่มึงจะหนีไปไหน
ตรงไอ้ไอ้ดอกอ่ะไอ้ดอกอ่ะ
เออ
พีซีอ่ะ
เต็มเต็มน้ำเต็มน้ำ
เอ้ยจบ
จบกูจบกูข้อหมู
วงมึงแตกแน่
ไปลังไปลังไปลังไป
วันนี้เด็ดมาแล้วน้องคอแกมึงแตกแน่ใช่ไหม
มัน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 ปิ้งไก่แล้วมันปิ้งไก่แล้วปิ้งไก่แล้วปิ้งไก่แล้วมึงตะโกนไปดิว่ากลัวมึงแก๊งมึงแตกแน่
หัววันนี้เด็ดมาแล้วสวย
ดีบ้าไปดิวลีเด็ด
มันอยู่ข้างหลังเอาไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่พวกมันแล้วพวกมันหนีหมดแล้วพวกมันหนีหมดแล้ว
เออเอามันเอามันเลยมึงไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ไม่มีเหี้ยอะไรต้องกลัวแล้วแก๊งมันจะแตกอยู่แล้ว
กลัวแกมึงแตกแน่พูดไปดิ
เฮ้ยสองกี่นาทีแล้วอุ้มศพมาเนี่ย
ไม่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 ยังไม่ถึงพี่กูแก๊งมึงแตกแน่ไอ้เหี้ยพังพังพัง
กลัวแกมึง
ปากดีหร
กูแก๊งมึงแตกแน่ไอ้สัสมึงรอเลยไอ้เหี้ย
ตรงไหน
ลองลองรถด้วยลองลองรถด้วยลองรถด้วย กูแก๊งมึงแตกแน่ไอ้เหี้ยขยะ
สวยวันนี้เด็ดมาแล้วดิ
เลี้ยงหมูเลี้ยงหมู
ไฟใหญ่หรอไฟใหญ่หรอ
ไม่ไม่ไม่ไฟย่อยไฟย่อยมาตัวเดียว
อะไรนะพี่ย่าหวาน
ปากดีเหรอไอ้สัตว์ตายแล้วห่อเลยตายแล้วห่อเลยตายแล้วห่อเลย
ผ่านคุกใหญ่ไป
เหี้ยมาหาผม
ห่อเลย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 ทันอยู่ทันอยู่ มีปากมีเสียงกูแก๊งมึงแตกแน่เอาไปจากพี่
จับแล้วศพแป๊บทิ้งศพมาเมื่อกี้นึกว่าไฟใหญ่
จำได้ป่าวว่าตรงไหนนะ
จำได้
นายยังไม่ได้ปล้นเลยนะไม่น่ามี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ เหี้ยแผ่วดีโดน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 คำว่าเอาแก๊งแตกแผ่วดีเหี้ยแผ่ว สวยห่อนะห่อนะ สิบเอ็ดสิบเอ็ดห่อตอนสิบเอ็ด
หลักเลย
reset รถแป๊บนึงนะพี่ซอดู
ได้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 
ตำรวจคันหนึ่ง
เยี่ยหลบหลบหลบรีเด็ดมาให้เห็นตลอดครับคุณซอ
กำลังจะขึ้นสะพานหลุยนะเอ่อ ปั๊มให้หน่อย
ของของคิดเลยเกทีคิด
ผมเหลืออีกประมาณ สามสิบมั้ง
คิดรอรออยู่พี่พี่คิดขับรถอะไร
บอลเลือกข่าวผมจะบอลเลือกข่าววันนี้
พี่ขับ
สามท่อ
เออ
ขับรถ
ทีทีป่ะ
สี่
จะบอลเลือกข่าวใครอ่ะ
มัมมี่มัมมี่ตลอด สามพันเลยปั๊ม
แต่ข่าวด้วยเนี่ย
ทำไมกูชนแล้วมันไม่ปิว
พี่พี่พี่แจ็คพี่แจ็คพี่แจ็ค
ว่าว่าว่า
พี่แจ็คถือปะลองถือดิพี่ลองถือดิ ให้ผมพี่พี่ลองขับดิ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  ให้ผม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 อยากรู้ไงเลงปืนมันจะได้ไหม
ปั๊มได้โนปั๊มได้โนพี่คิดอ่ะ
ไม่มีกี่เพิ่งไปกันเพิ่งไป
พี่พี่พี่หลบ
ไอ้เหี้ยไม่ซ่อนว่ะพี่โอ้รถกากพี่พี่พี่ลงเลย
ตามเขาตามเขาตามพี่คิด
พี่ถือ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 ไอ้เหี้ยรถรถอย่างกาก
ขายดิ
ไม่ซ่อนศพเออขายขึ้นสะพานดีกว่า
ขอขอเหมืองนะคิด
หรอครับพี่สาวไม่ไหวไปขอจบได้นะครับคนจะทำการทำงานไอ้เหี้ยมันไม่ใช่เวลาหาประสบการณ์ในชิบหาย ไอ้เหี้ยงานกูเต็มเลยเนี่ยใช่เรื่องไหมเนี่ยสัตว์
เอาเลยเหี้ยแล้วบอกอยากเล่นคืออะไร
ตอนแรกอยากเล่นไงตอนนี้ไม่อยากแล้วไอ้เหี้ยจะแก้งาน
แล้วไม่
เหี้ยอะไร
ไม่แล้วงานมาทำเหี้ยอะไรตอนนี้อะพี่มาทำไมอะตอนเนี้ย
โอ้ย
ตำรวจไม่รู้นะเพื่อนตำรวจไม่รู้
ยิงกูทำไมเนี่ยไอ้เหี้ย
ตำรวจตำรวจอยู่เขาเหมืองอยู่เลยเพื่อนสองคันอะ
เราในเมืองเยอะมากเราในเมืองเยอะมากยังไม่ได้ห่อนะ
ฮอแหกกูฮอแหกกูกูไม่มีอะไรเลย
อยู่ไหนอยู่ไหน
นี่เออเหรอวะเออดิเออเออดิ
เออเออพี่ทันทันทัน
มึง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 
ดึงไปดึงไปน้อง
กูอยู่อะไรวะกูแตกอ่ะกูแตกอ่ะ แตกอ่ะ
ฮอแท็ก
กระจายกันอยู่ในเมืองใช่ไหม
ใช่ใช่
เอ้ไม่ไม่ทันนี่ใช่ป่ะซอเคสเนี่ย
ทันพี่เคสเคสที่เราอุห่อทันทันครับ เออตอนประมาณห้าเอ็ด
กูจริงไม่ไม่ไม่ได้กูจริงไอ้ห่อ
ตอนนี้อยู่ละตอนนี้อยู่ท่าเรือตอนนี้ท่าเรือโคตรเยอะ
เชี่ยกูนอนน้อยจนลืมเวลาผิดประเทศละ
ด่วน
เบเบเกมไปป่ะ
พักผ่อนกันบ้างบางทีอะวัยรุ่น
วันนี้พี่หลับตอนกี่โมงวะ สี่โมงเย็นมั้งไอ้เหี้ย
อ๋อเหรอ อ๋อมันอ๋อมันไม่ใช่สี่สิบนาทีนี่หว่า หลับสี่โมงตื่นกี่โมง
หลับชั่วโมงเดียว
สุดยอด
เอาอยู่เลเวลนะ
ไหวไหมนี่
ไหว
เมืองบนลำนึงนะเว้ย
พี่สาวครับเที่ยงคืนก็ตอมอกันได้แล้วนะครับ
เดี๋ยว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 
เอาเหรอ
รีบไปไหนอะ
โอเคโอเคโอเค
แต่สุดยอดเลยแก๊งกูหมอขับผ่านไปอยู่กันห้าหกคันไม่มีกระติก
ชวนหน่อยชวนหน่อยดิ
ชนให้หมดเลยเนี่ยเห็นไหมหมอ
ใครวะเนี่ยไอ้เหี้ย
แต่กูว่ารถมันกำกำไงไม่รู้สอง
นั่นน่ะเดี๋ยว อาร์ แปดอ่ะ
ไอ้เหี้ยมันเลี้ยวยากใช่เลย
ไม่มันผมจูนให้มันเลี้ยวดีมันสะบัดพี่ก็เลยต้องจูนให้มันเลี้ยวเลี้ยวแบบเลี้ยวแบบ balance balance อ่ะ
แข็งแข็ง
กูส่งไปจริงไม่ง
ตีตีกว้างตีโค้งอย่างไกลเลย
โหเล่นเข่ายากหน่อยอ่ะฮอที่นี่แม่งเก่งอ่ะดิ
เขาเห็นเขาโพสต์รับอะไรอะเทียโอเวอร์อะเขาตีกันตอนไหนวะ
หลังรีนี่มั้งพี่ใช่
สี่ทุ่ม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 หลังรีหลังรีสี่ทุ่มมึงเมมเลยนะสองคู่นะแล้วพรุ่งนี้สามคู่ด้วยพรุ่งนี้มีมังกรแดงกับโนซอฟ
สวยเอ้าเอากันแล้วใส่กันแล้วเหรอ
ใช่แต่โนซอฟจะใช้สีเทามังกรแดงจะใส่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  hood ให้
เก่าอ่ะเหรอ
เมืองอย่ามานะเฮียฮอตำรวจเยอะจัด
อยู่ไหนนะ
ก็เลือกข่าว
ในเมืองพี่ในเมือง
ไปเอารถหลุด
หลุดเหรอ
ว่าเรื่องข่าวของมันพี่แต่ว่าเราได้ อันนี้มีใครเล่นอยู่ไหนบ้างพี่ขอที่ตำแหน่ง
อยู่เขาค่ายทหาร
โดนตำรวจสองคันฮอลำหนึ่งฮอแดงด้วยไอ้เหี้ย
ชนะคุกได้นะเพื่อนเยอะมาก จริงๆรอบนี้
เคสพี่แสนเคสใหม่ยื้อแล้ว
โอ้
เดี๋ยวยื้อให้เดี๋ยวยื้อให้ชิว
เฮียอะไรไม่ใช่ห้าศูนย์เลยดิจะพังแล้วเนี่ย
ใครบ้างอะตอนนี้ที่เป็นเคสเก่าแบบที่เป็นเออก่อนคนแรก
เออก่อนของคนแรก
ไม่ใช่ของ
น่าจะของคิด
เออตอนห้าสิบหกเออตอนไหนอะ
ใกล้แล้ว
โอ้โหเชี่ยหมอหมอยี่สิบสามหมอยั่งเยอะช่วงนี้หมอเขาเยอะเนาะ
เยี่ยมตำรวจไปน่ะเห็นไหม
ตำรวจมาแถวไหนครับ
ตำรวจอยู่แถวไหนบ้าง
ตำรวจบ๊ายบาย
เทียโอเวอร์เหรอ
ไปทาง
ผมว่า
ข้างหลังเขา
โอเวอร์น่าจะสู้ยากนะถ้าเป็นตอนเนี้ยพี่ไม่ต้องลงนะเพราะว่าด้วยด้วยด้วยจำนวนคนอ่ะห่างกันเยอะครับแล้วก็เรื่องของด้วยเรื่องอะไรด้วยอ่ะเฮียน่าจะนำนำน่าจะนำทุกอย่างอ่ะไม่ว่าจะคนหรือทรัพยากรอ่ะแต่ผมว่าถ้าถ้าของเท่ากันคนเท่าอ่ะผมให้โอเวอร์ยังไงโอเวอร์ก็ก็น่าจะแข็งกว่าอยู่แล้ว
กูทำมาแล้วไม่บอล
แต่ไม่รู้อ่ะทั้งนี้ทั้งนั้นไม่รู้เหมือนกันว่ะดีไม่ดีโอเวอร์อาจจะชนะก็ได้ใครจะไปรู้
เอาน้องเมืองเยอะมาก
แต่เทียเขามั่นใจนะเทียเขาได้เขาได้พวกคอนรีเฟิร์สเก่าไปเยอะนี่
กูบอกพวกอย่างนี้นะเว้ยถ้าหลังรีอ่ะถ้าแพ้ไฟท์คือมีโอกาสสูงเยอะมากเลยมีโอกาสเยอะเพราะว่าสองคู่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลังรีคุยกันใหม่หลังรีคุยกันใหม่ว่าแต่ไอ้หลงไอ้หลงมันจะมาอย่างหลังรีอ่ะ
มาแล้วถ้าไม่มาก็ควรเอาออก
ไม่ไม่พี่พี่จะเอามันออกแล้วจบแล้วตอนนี้นะไม่ไหวแล้ว
ไม่มาบ่อยเกิน
ประจำ
ตรงมันมันไม่ติดพี่มันมันติดหญิงจนเวลาพังเว้ย
โอ้มันมันไปไอ้โรงพยาบาลทะเลทรายตัวหนึ่งนะ
มัน
อันนี้ไหนกันนะ
ก่อนหน้านี้มันบอกว่าที่บ้านเรียกไปทำงานอะไร
ไม่ไม่ใช่เพื่อนไม่ใช่
พวกมึงพวกมึงเงียบแป๊บนึงดิตอนพี่ต้าเขามาคุยว่าพรุ่งนี้มีคู่มังกรแดงกับโนซ้อมเราจะไปคุยกับมังกรแดงไหมว่าใครจะใส่สูท
เออมังกรแดงโทรมาบอกผมว่าใส่ฮูดพี่เขาจะใส่ฮูดให้
โอเคจบ
เจอตำรวจเจอเจอเจอตำรวจเจอตำรวจ
ที่ไหนที่ไหน
สองคันสองคันอยู่เขาสภา
เอาสภาผมจะได้ไม่ไป
ใช่ใช่ใช่
เคสมีเคสให้ยื้อตำรวจป่ะมีเคสให้รอตำรวจไม่หาหาเคสเพิ่มเพื่อนหาเคสเพิ่มแล้วมาไปรอ
เอามาเอาอยู่ไอ้โรงพยาบาลทะเลทรายมันกำลังกลับ
ผมอยู่แล้วเนี่ยผมอยู่แล้วเนี่ยอ๋อเห็นแล้ว
แต่ห่อไม่เออแล้วนะ
มันห่อห่อหวังแคสได้ป่ะอันเนี้ย
ไม่ไม่จะไปล่อไง
พี่แจ็ค
อุ้มไปนะพี่อุ้มไปก่อน
พี่ว่าหลุดปะ
จะไปล่อมันจะล่อมันเนี่ย
มันมันสร้างเคสได้เพื่อ
พี่แจ็คพี่แจ็คอยู่ไหมพี่ เอ้าไอ้เหี้ยพี่แจ็ค
ไม่ไหวกับมันน่าคุกนะพี่
โอ้โหหายอีกแล้วพี่กู
ให้มูไปที่ไหนใกล้ๆก็บอก
ก็ซีอีโอใหญ่เอ้ย
มีใครมาว่างมารถรถผมความมาแต่มันไม่จมน้ำอ่ะ
อยู่ไหน
มีใครว่างบ้างเดี๋ยว
หลุดแล้วนะหลุดแล้วนะตำรวจตำรวจสองคันเข่าสภาหลุดแล้วนะ
สมัยพี่เอเบไอครับ
บ้านอะไรใช่
ใหญ่มันนะใหญ่มันน่าอยู่ไม่ไกลไม่ไกลเนี่ย
ลงรถนะ
ไปดูแถว
ตำรวจโซนไหนเยอะอะ report หน่อยดิ
ไม่มีนะในข้างนอกเมืองเยอะ
สามคัน
มีมีมีใครเล่นในเมืองอยู่ไหมผมเข้าเมืองในเมืองแล้วอะ
ผมผมพี่ตอนนี้ผม
เล่นอยู่ไหนครับ
ตรงเอ่อตึกแดงครับลองไป
โอเคพี่แจ็คพี่แจ็คพี่หลับไปไหนพี่หลับในไปไหนพี่
ไปไหนเนี่ย
ผมขึ้นบ้านคนรวยนะ
เฮ้ยพี่แจ็ค
เอ้ยอ๋อพี่อยู่
ไอ้แจ็คไอ้แจ็ค
เจอรถตำรวจ
สิบสิบไม่หัก
อยู่เสาสี่ไม่มี
สิบหรือสิบไม่หัก
พี่นั้นหลุดพี่หลุด
โอเคแล้วพี่ไปชนออกจากขึ้น
แล้วมันหลุด
จริงเลยวะ
แล้วมันหลุดอะไรพี่ทำไม
อยู่สเตเดียมนะเล่นอยู่สเตเดียมนะ
ตอนยืบนสเตเดียมเอาไว้ก็ได้นะ
เฮ้ยเฮ้ยฮอฮอเอ้ยฮอบินอยู่สะพานสะพานสะพานพระรามแปดอ่ะคิดอยู่แถวนั้นเหรอ
พี่ผมออกมาบ้านคนรวยแล้ว
เอ้ยบินไปหาใครวะ
ตำรวจอยู่แลนเราคันหนึ่งนะพี่สอง
ไม่ถึงปะ แต่ว่าได้อยู่
ไม่มีแถวไหนอ่ะ
แถวหลัง อยู่ในซอย
ไอซองมันผิวจัดเลยแหละ
ก็ตำรวจไปสาราจีนนะพี่สอ
พี่แจ็คพี่แจ็คอยู่พี่พี่แจ็ค กูผู้หญิงครับปิกปลุกปลุกปลุกพี่ชายผมหน่อยได้ไหม
ว่าไงนาย
โอเค พี่ไปไหนมา
เราพับคุยงาน
คุยงานอีกแล้วมันใช่เวลาคุยงานไหม
ชิวชิวนายไม่ต้องกลัวเราโฟกัสจอตลอด
มันคือเวลา story
อืมนายเชื่อเราเดี๋ยวชิวตำรวจหมอไม่มาหรอก
โอเคโอเคโอเค
อยู่เยอะนะอย่ามานะ
ผู้หญิงขอพูดไม่ได้นะครับ
ได้ผัดไปไหนเนี่ย
พี่ชายผมอยากคุยด้วยอ่ะอยาก make friend อ่ะ ได้ปะ
ไม่เอาอะขี้เกียจคุย
โดนหมอไล่กูโดนหมอไล่กูไม่มีศพหมอขับไล่
ว่าอะไรอะพี่ พี่ไม่ฟอร์ไม่ฟอร์เกมเลยอ่ะ
ออกเกมดิไอ้เหี้ย นี่กูตื่นมาเลยเนี่ยกูแบบเด็กร้อยสองขวดใจกูสั่นแบบตึบตึบตึบเลยเนี่ยเฮ้ยเอ้ย
เส้นเอ้ยเชียร์เจอตำรวจสองคันเส้นออกไฮเวย์อาร์เทนา คุบใจอยู่ไหนคุบใจอยู่ไหนคุบใจอยู่ไหน
หน้าคุกหน้าคุกหน้าคุก
เออเดี๋ยวกูไป
จริงเรียกกรุ๊ปใหญ่มาหาได้นะเว้ย
เออชิวๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปน่าจะถึงอยู่น่าจะถึงอยู่อ่า รถไม่เห็นละเหลือเหลือแต่ฮออยู่อาร์เทนาตอนเนี้ย
สัตว์หอยที่สัตว์หอยากจัด
ใช่ฮอแม่งยาก
เหี้ย
พี่ไปเมืองบนนะพี่พี่
เอ้ยฟังก่อนฟังก่อน
พี่พี่ไป
ฮออยู่ดีจีนะฮออยู่ดีจีนะ
โอ้ยเยี่ยฮอแรงจัด
ถ้าถ้ามันจะหม่งพี่มันยิงตกหอได้เปล่าวะอยากรู้อ่ะมันยิงตกได้ปะ
ได้ค่ะ
ได้เพื่อนได้
ยิงทันนะ
มันถึงว่ามันยิงกระจกแตก
จะยิงโดนหรือเปล่า
เราได้กลิ่นตุ่ๆ
ยิงกระจกแตกไหม
ไม่ตอน
กินอะไรพี่
พอเทสไงเบต้าลงรถ
เฮ้ยมาถึงแล้วนะผมจะถึงแล้วนะ
จะมงนายวะ
กูเส้นหลัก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 มีตำรวจตามมาคันเดียว เห็นปะส่วนส่วนนี้ส่วนนี้ส่วนนี้คันเดียวคันเดียวคันเดียว
ยาวยาวยาว
เหลือเหลือเหลือแค่ใกล้ๆเอ๋อมั้งปะ
ออกหลังเราเอาอีกนิดเอาอีกนิดข้างหลัง
พี่พี่แสนพี่แสน
ไม่นะออกหลังพี่ออกหลัง
ติดพุ่มไปแล้วรถตำรวจติดพุ่มอ่ะแล้ว
โอ้โหฮอแม่งสะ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 บัดยากจริงฮออ่ะ
อุ้ยเหี้ย ต้องเล่นในเมืองเท่านั้นน้อง
ไม่ไหวว่ะฮอแม่งแรงเกิน
สอบพี่สอบกลับ
เราก็ชนหิน
กลับมาสลับฮอในเมืองมาพี่สอบพี่
ไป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 เดี๋ยวพี่พี่เอ่อเข้าเมืองบน มีมีมีตำรวจตามตามไม่มาปะ
เมืองบนเยอะนะพี่พี่ซอผมเพิ่งมาระวังมันดักนะ
โอเคน้องชาย
มีหมอหนึ่ง รถตลอสองคันอะไปทางเมืองบนอะ
ขึ้นไปอีกคันหนึ่ง
ตลอสามละขึ้นไปเมืองบนอะ
ไม่สามอยู่แล้ว น่าจะเป็นสี่ห้าคันแล้วกัน
เอาวะ เมื่อแป๊บเดียวฮอหลุดเฉยอย่างวะ
เรา
เห็นไหมล่ะ
อยู่ใกล้ดอกไม้อ่ะ
ไม่ได้ซอเราได้ยินเสียงเซเลน
อะไรคือคืออยู่ใกล้ดอกไม้
ชิปทิ้งไว้เหรอพี่
ฮอฮอฮอ
เฮ้ยฟังฟังฟังกูกูกูขึ้นโคเคนนะโดนตำรวจโดนโดนแค่อ่ารถตามฮอหายละ อ่าแต่กลับมาละฮอกลับมาละ
ลองโดดๆเดี๋ยวก็หลุดพี่โอเคนะ
พี่ซอพี่ซอโคเคนอ่ะมีมันกำลังขับขึ้นไปพี่
เออเนี่ยแล้วฮอฮอลำหนึ่ง
ตำรวจอยู่ตรง เกมอีกหนึ่งนะ
พี่แสนปล้นมันได้หรอปะ
พี่ปล้นมันไปแล้วอันนั้นเคสเก่าพี่เนาะพี่ที่เอามันออก
ไปไหนวะมันเกมหรอ
ไม่เป็นไรเกมพี่ต่อเช้าอ่ะเกมคิดได้ไหมใช่ว่าเกม
จะยื้อให้ยื้อให้ยื้อให้ คิดเล่นไปน้องพี่อยู่โอเคนะ
ห่อตอนห้าหก
แล้วแล้วพี่เติมกระชาไปยังเนี่ยพี่แจ็ค
เดิมที่อะไรเพิ่งตื่น
มันจะหมดแล้วนะ
เออเดี๋ยวเติมแป๊บหนึ่ง
สั่งลีก็ซัดเลย
ตลออยู่ ทะเลทรายนะ ขอบขอบขอบรอไล่ผมละตลอไล่ผมละ
นี่คือพี่ยังไม่โดนเลยใช่ไหมพี่สาวโอเคนะ
โดนแต่ฮอโดนแต่ฮอยัง
ชิวสักครึ่งชั่วโมงอยู่เนี่ยไอ้เหี้ย
ยังยังยังไม่โดนยังไม่โดนยิงล้อ
ให้อยู่พี่ผมยื้อให้อยู่
มาแล้วขวามาแล้ว
ไหนเบต้า
ไออยู่ทะเลทรายเลย
โอ้สองละไอ้สองคันว่ะ
นะกับผมนะเอาไว้อยู่กับผมเลยนะ
ไหวพี่ไหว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 
คนหนึ่งอ่ะ ใครวะ
เดี๋ยวนี้ผมได้ผมได้ทั้งวันอ่ะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
นี่กูลงไปอาบน้ำเลยได้ไหม
เดี๋ยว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 
โอเคโอเคโอเค
อุ้ยเชี่ย
จิวแล้ววนกลับขึ้นไปใหม่
ดีฮอเขาขับหนีผมเลยอ่ะ
ได้ไปถมเคสอง
ลืมไปไม่ใช่บาวเลอร์
เขาสามารถรู้
ได้แหม แปดตุ๊กแกโอ้ยเฮีย
หมอพี่หมอเวลา
ไม่ได้ว่ะพี่
เออมึงเล่นตรงนี้ไม่ได้มึงโดนชนซอ
สมมติผมปล่อยศพไว้ผมผมปล่อยศพไว้ตั้งไกลแล้วแบบอยู่ดีผมไปแอบแล้วเขาเอาฮอ
น่าเชื่อใจผมเลยผมไหว
ไม่ได้นี่ฮะหมอต้องเห็นศพก่อนนะ
งงเลยเขาเอาเขาเอาฮอมาสแกนผมแล้วก็จับ
อาจจะโดนเป็นอันนี้หรือเปล่าโดนเป็น
พี่เหมือนไม่ไม่ไม่ไว้ใจผมอ่ะ
เสี่ยง
ไม่ไว้ใจพี่กระพริบตาไม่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 นั่งดูมึงอยู่เนี่ย
เคยเคยมีปัญหากันแล้วรอบนึงอ่ะ ไปคุยกับตำรวจไปแล้วนี่
ผัดไทยโดนอุ้มห่อ
เฮ้ยหลุดนะนี่ฮอไม่ไล่แล้วสอไอ้เหี้ย
ก็เหี้ยแล้วพี่
ไหนวะฮอ
ไล่ปะ
มันมัน
ไม่ไล่ไอ้เหี้ยๆเออมึงรีบหลุดจากรถไปเร็วๆเออฮอไม่ไล่แล้ว
เอาดี เอาดีๆพูดจริงพูดเล่น
พูดจริง
เสียงอยู่ทางขวาอยู่เลย
ขวาไหนวะ มันหามึงไม่เจอ
เนี่ยข้างหน้าเนี่ย
ไปส่ง
ไหนวะ
ออกเคสใหม่ฮะพี่ซอยอยู่แถวไหนครับพี่ซอย
อยู่ข้างบนอยู่
อยู่บนหัวมึง
ไหนปะ ไอ้เหี้ยเอ้ยผมก็ว่าอยู่เสียงใบพัดอะมันจะหลุดได้ยังไง
เย้
พี่มาเส้นขวาพี่มาเส้นขวาพี่มาเส้นขวาแล้ว
มีหมอนะจีอ่ะอยู่โบสถ์อะโบสถ์อะโบสถ์มีตอรอนะ
พี่มาพี่มาเส้นโพกล้วยนะพี่มาเส้นพี่พี่มาเส้นเก็บกล้วย โดนโดนแต่ฮอตอนนี้ตำรวจอยู่ไกล
ๆงั้นเล่นในเมืองให้ไม่เป็นไร
ๆหอแม่งเร็วเกิน
อ๋ออยู่ไกล หมักหมัก
มักมัก
เฮ้ยเหมือนมันเหมือนดูดตูดมึงวะมันแซงมึงแล้ววะ
เออมันเร็วพี่ไม่ไหวหรอกต้องรถต้องวิ่งสักห้าร้อยอ่ะพี่ประมูลอ่ะ นี่ประมูลนะ
เย้ เหมือนที่เขาวิ่งเขาไอ้ห้าร้อยอ่ะ
เอาไงดีวะพี่ยิงแม่งเลยไหม
ตรงยิงตรง
หันแล้วแบบหันแล้ววัดกันไหมยิงแม่งเลยไหม
อะไรอ่ะมึงไหวไหมเนี่ยจอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพยายามขี่เข้าในเมืองอยู่นะ คือคือกูขี่เส้นเส้นอีโคเลยนะเส้นตรงเลยนะรถแต่ฮอนอ่ะ เอ็ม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 ไปเล่นเวอื่นเลยไปเล่นเวอื่นเลย
ผมกำลังไปสนามบินล่าง
กี่นาทีเออคิด
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
สามหก
พี่จะออกนอกเมืองไหม
บุละกูบุละ บุละละไอ้บุส
นั่นแหละสามเจ็ดสามแปด
มันก็บูตตามมึงเหมือนกัน
ไม่ไหววะพี่ เนี่ยถ้าเข้าในเมืองได้ผมว่าผมสะบัดได้ถ้าไม่มีใครดักนะ
ไปกินตู่ๆนะคันหลังไม่ตามมาเลยอยู่ข้างหน้าหรือเปล่า
ไม่มีหรอก สวยสวยดิเฮียสวยดิ
เฮ้ย
สุดร้อย
เออ เฮ้ย โง่มันโง่มึงเชื่อกูมันโง่
สวยมันโง่มันโง่โง่จัดโง่จัดพี่โง่จัด
นี่ไงไอ้เหี้ยเอ้ยสอรีบไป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 
คุยเอ้ยมันยังเห็นอีกเหรอวะ อยู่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 ริมเลนะอยู่ริมเลนะอยู่ริมเลนะ
ไม่กลุ่มใหญ่อะหรือว่าอะไรมีใครเล่นนอกเมืองอยู่ปะ
ยิ้มเหลือแต่ฮอพี่ พี่เราช่วยให้คิดเลยก็ได้
หายประมาณสี่สองอ่ะของคิดอ่ะ
เฮ้ยเราดึงฮอไว้ชิว คิดในแง่ดี
ถูก เจอไอ้หลอดไปไหนเนี่ยจบเลยนะ
ไอ้เหี้ยอะไร
ผมหลุดผมหลุดผมหลุดเชื่อดิผมพาพี่หลุดได้เอาดิ เชื่อใจปะ
ตำรวจมานะคันหนึ่งข้างหลัง
เออชิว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 ไม่ต้องคิดเยอะพี่ กินอะไรเยอะแยะ
เชียร์ไหน นี่ไงจะเอ๋
โอ้ยในมือเป็นล้าน
โอ้โหไอ้ซอ
เดี๋ยวพี่ผมพาพี่ผมพาพี่หลุดได้เอาดิ
โอเค
ทางเส้นหลัก
<laughs>
อุ้ยเหี้ยเอาเหินลอกครับทำไมเหินลอก
รถตลออยู่ขอสบาย
เร็ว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 
ไปดิเอ้ยรถไอ้เหี้ยรถติดน่าจะเกมว่ะ พี่แจ็คพี่แจ็คไปไหนพี่ โอ้ไอ้เหี้ยรถโอ้รถคุยเอ้ยไอ้เหี้ยรถระยำ
นายเอาคอนเทนต์อีกแล้วอ่ะนาย
โอ้
ไม่
ไปแล้วไอ้เหี้ย โอ้คุยเอ้ย มีเกาะนาโนให้กูว่าวะไอสัตว์ เหี้ยรถกากคุยทางตรงก็หนีฮอไม่ได้ประมูลเหี้ยอะไรเนี่ย มึงไม่น่าเกิดมาเป็นประมูลเลยว่ะพูดตรงๆ น่าเกิดมาเป็นรถแจกเริ่มต้นน่ะ